ชีวิตบ้านนอกเฮาบ่ต้องวุ่นวายอิหยังกับเขา บ่ต้องไปแล่นแข่งขันกับผู้ใด แข่งขันกับโตเจ้าของ มักอิหยังก็เฮ็ดอันนั้น ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อย่าไปพึ่งพาผู้อื่น อย่าลืมว่าการอยู่การกินมันเป็นความสุขชนิดหนึ่งสำหรับใครบางคน บางคนได้กินนี่ก็สุขแล้ว บางคนได้กินนี่ก็สุขแล้ว ความสุขมันคนละแบบ กินคนละอย่าง มักคนละแนว ที่เฮาสิมาเปรียบเทียบกันว่ากินอันนั้นอันนี้ที่ให้มักคือกันเป็นไปบ่ได้ ไทบ้านแต่ละหมู่บ้านปลูกฝังมาต่างกัน หมู่บ้านนี้ไทบ้านปลูกฝังมาแบบนี้ ของกินแบบนี้ต้องมักคือกันคงเป็นไปบ่ได้ดอก อย่าเอาแนวแซ่บของเฮาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น วัฒนธรรมแต่หมู่บ้านมันบ่คือกัน อาหารแบบนี้ บ้านนี้กินแบบนี้ บ้านนั้นกินแบบนั้น มันบ่คือกันครับ บางคนกินอาหารหรูๆ แพงๆ ก็แค่ประดับฐานะด้านสังคม ความปลูกฝังของพ่อของแม่มันบ่คือกัน บางหมู่บ้านก็กินรสชาตินี้ บางหมู่บ้านก็กินแบบนี้ ยกเว้นไทบ้านเดียวกัน ปลูกฝังมาเดียวกัน กินหยังมันก็ง่าย ได้นั่งกินหม่องไหนมันก็แซ่บ ถ้าเป็นไทเฮา แต่สำหรับไทอื่นแล้วสิให้มาเปรียบเทียบกัน รสชาติเมนูเดียวกันคงเป็นไปบ่ได้ มักคนละแบบ แซ่บคนละอย่าง เมนูบ้านเฮาก็แตกต่างกันไป มีหลายอย่าง บางสิ่งบางอย่างก็เปรียบเทียบกันบ่ได้ เพราะว่าเฮาเกิดคนละหมู่บ้าน ความเลี้ยง การใช้ชีวิต การเติบโตมันบ่คือกันครับ สิเอาเมนูอาหารแบ่งแยกฐานะด้านสังคมคงเป็นไปบ่ได้ครับ หมู่บ้านนี้ว่ากินแบบนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่สำหรับเขามันอาจสิบ่ดีก็ได้ อีพ่ออีแม่เฮาปลูกฝังมาแบบใดเฮาก็มักแบบนั้น เฮาถูกเลี้ยงมาแบบใดเฮาก็มักแบบนั้น บางคนถูกเลี้ยงมาดีกินอาหารภัตตา แต่สำหรับไทเฮาแล้วอยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ มีอีหยังก็กินอันนั้น ปลาแดก ปลาร้า จิ้มแจ่ว น้ำพริกแมงดา ผักลวกกินกับป่นกับแจ่วแบบนี้ก็สุขใจ บ่จำเป็นต้องเปรียบเทียบว่าเมนูแพงๆ แล้วมันสิแซ่บสำหรับเฮา เป็นไปบ่ได้ครับ ของแซ่บที่สุดสำหรับเฮามันอาจสิบ่แซ่บสำหรับคนอื่นก็ได้ แต่ละคนถูกเลี้ยงแนวกินมาบ่คือกัน กินเพื่ออยู่กับกินอวดฐานะมันบ่คือกัน แนวกินบางอย่างมันบ่ได้แซ่บสำหรับเฮา แนวกินดีๆ มันอาจประดับฐานะให้สำหรับบางคน แต่บางอย่างมันแพงเกินโต หรูหราเฮาคงกินซุมื้อเป็นไปบ่ได้ดอกครับ ต้นทุนคนเฮามันบ่คือกัน ถ้าเฮากินแพง กินโก้ กินหรู จากที่แซ่บที่สุข มันสิกลายเป็นทุกข์ เฮาก็กินส่ำที่เฮามี เฮามีส่ำไหนเฮาก็กินส่ำนั้น อย่าไปกินเกินตัวเจ้าของ กินคำน้อยๆ แต่กินนานๆ ถ้าเฮากินคำใหญ่เดี๋ยวมันสิทุกข์ แล้วมันสิเฮ็ดให้เจ้าของบ่มีความสุขครับ ของแซ่บบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่ได้อยู่ที่คุณค่าและราคา แต่มันอยู่ที่กับการเฮากินกับผู้ใด ถ้าเฮากินกับครอบครัว กินกับพี่กับน้อง กินกับคนรู้ใจ กินกับไทบ้านเดียวกัน มันก็สุขแล้ว